อยู่รหัสนะคะ คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ลายแพรวา01ลายแพรวา01สวยคลาสสิกมากๆเลยคุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ 0890416008 ค่ะ งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะคะ คุณลูกค้านะ รวมไปถึงนะคะผืนนี้ค่ะ คุณลูกค้าขางานผ้าไทยนะคะ ผ้าฝ้าย งานผ้าไทย ผ้าฝ้ายลายแพรวาตีนแดง ผืนนี้นะคะ รหัสนะคะ คุณลูกค้าขา2569 ค่ะ รหัส 2569 สวยๆนะคะ ผืนนี้นะคะจะเป็นนะคะ ลายแพรวาตีนแดง ลายแพรวาตีนแดงสวยๆ คุณลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ 0890416008 ค่ะ งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆ แบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยค่ะ คุณลูกค้าขาผืนนี้ค่ะจะเป็นลายแพรวาค่ะ ผืนนี้ลายแพรวาตีนแดง ลายแพรวาตีนแดงค่ะ สวยคลาสสิกมากๆ สวยคลาสสิกมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ 0890416008 ค่ะ สวยไหมคะ สวยมากเลยเนาะผืนนี้เหรอผืนนี้นะคะ ลายแพรวาตีนแดง รหัส 2568 รหัส 2568 สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 ค่ะนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เรานะคะให้หัวจี้ตรงนี้นะ นี่เลยใส่แบบนี้ค่ะพี่สวยมากใส่แบบนี้เลยค่ะ ใส่แล้วจะแบบว่าสูงนะคะ ดูสูงดูผอมดูเพรียวมากๆนะคะ ด้วยลายผ้าที่มีความสวยงามค่ะ ด้วยลายผ้าที่มีความสวยงามมากๆเลยนะคะผืนนี้ 690 บาทจ้ะพี่ผืนนี้ 690 บาทนะคะ 690 บาทใครรับทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ใครรับผืนนี้ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 ค่ะ กับงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทย สวยคลาสสิกสวยคลาสสิกมากๆนะคะ สวยสุดๆเลยคุณลูกค้าขาชอบมาก เพราะว่านุ่มนะถ้าแบบว่าถ้าให้ลายผ้านะคะดูด้วยเรื่องของลายผ้าลายแพรวานะคะ เป็นผ้าที่มีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นลายที่มีความสวย มีความละเอียดอ่อนนะคะ มากมายเลยคุณลูกค้าขาแล้วผืนนี้คุณลูกค้าขารหัสนะคะ2568 รหัส 2568 คุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจเลือกซื้อเลือกรับเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 ค่ะ หรือว่าอยากให้ทางร้านของเราตัดเย็บเพิ่มเติมให้ บอกได้เลยนะ เดี๋ยวนุ่มตัดให้นะคะ อยากตัดเป็นผ้าถุง อยากตัดเป็นกระโปรง อยากตัดเป็นชุดมินิเดสคุณลูกค้าเลือกตัดได้ตามใจชอบนะคะ สามารถสั่งซื้อผ้าไปตัดเองก็ได้ ขนาดหน้าผ้า 100 ค่ะ ความยาวอยู่ที่ 180 เซนติเมตรค่ะ งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา ผืนนี้นะคะ 690 บาท ผืนนี้ 690 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ สามารถนำไปใส่นำไปใช้งานได้หลากหลายรูปแบบเลยนะ เดี๋ยวนุ่มขออนุญาตใส่ให้ดู นุ่มขออนุญาตนะคะ ใส่ให้ดูค่ะ ใส่แบบนี้ก็ได้นะคะ ใส่แบบเหมือนผ้านุ่ง ใส่เหมือนแบบเป็นผ้านุ่งผ้าถุงอะเนาะ อันนี้เราก็เชิดขึ้นแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็พับตรงนี้ค่ะ ใส่ดีค่ะพี่ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายค่ะคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 ค่ะกับงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยนะดูสิสวยงามมากๆเลยใช่ไหมคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ลายแพรวาตีนแดงจ้ะพี่ ผืนนี้ลายแพรวาตีนแดงจ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะ สวยใช่ไหมคะสวยทุกผืน สวยทุกผืนเลยค่ะสวยจริงค่ะพี่ผืนนี้สวยมากนะคะคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 ค่ะกับงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะคะจากร้านแม่มะลิผ้าไทยจ้าเป็นไงคะสวยไหมคะเนี่ยเราก็ใส่แบบนี้ก็ได้นะคะเราก็เย็บนะคะบริเวณนะคะเก็บหัวซิ่นตีนซิ่นอีกนิดนึงก่อนนะเก็บหัวซิ่นตีนซิ่นอีกนิดนึงนะคะถ้าคุณลูกค้านะคะจะนำไปสวมใส่นะคะแบบเป็นผ้าถุงนะแบบนี้ลักษณะรูปแบบของผ้าถุงแบบนี้ก็คือแบบว่าเราสามารถจับผ้าแล้วใส่ได้เลยนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะผืนนี้690 บาทผืนนี้690 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 ค่ะกับงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยรวมไปถึงนะคะสายรัดซิ่นตรงนี้แถมให้ฟรีด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่สั่งซื้อผ้านะคะคุณลูกค้าค่ะที่เป็นผ้าไทยลายแพรวาตีนแดงตรงนี้คุณลูกค้าจะได้รับนะคะสายรัดซิ่นตรงนี้นะคะฟรีแถมให้ฟรี1เส้นด้วยนะคะคุณลูกค้าท่านใดสนใจเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ 0890416008 ค่ะหรือว่านำโทรศัพท์นะคะที่มีแอปพลิเคชัน Line สแกนที่ QR code นะคะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามานะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยค่ะงานผ้าไทยสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟจ้ะ สวยคลาสสิกมากๆสวยคลาสสิกมากๆเลยค่ะเห็นไหมคะชอบไหมถ้าชอบสนใจเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะถ้าชอบสนใจนะคะเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 ค่ะกับงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆผืนนี้นะคะรหัส2568ค่ะผืนนี้รหัส2568ใครรับถ้าเข้ามาโทรเข้ามาบอกกับแอดมินได้เลยนะคะเลือกซื้อเลือกรับนะคะสั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเองวันนี้ราคาผืนละ690 บาทนุ่มก็มีสายรัดซิ่นแถมให้ฟรีอีก1เส้นด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 ค่ะกับงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะคุณลูกค้าสามารถนำไปออกแบบดีไซน์เพิ่มเติมได้เลยหรือว่าอยากให้ทางร้านของเราตัดเป็นผ้าถุงตัดเป็นกระโปรงให้ด้วยนะคะบอกได้เลยนะคะเดี๋ยวตัดให้ราคาค่าผ้าพร้อมค่าตัดวันนี้จัดโปรลดพิเศษค่าผ้า690 บาทค่าตัด800 บาทนะคะทั้ง11เสร็จจะอยู่ที่ 1,490 บาทวันนี้ลดพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,290 บาทเท่านั้นค่ะงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายค่ะรุ่นนี้จะเป็นผ้าฝ้ายหมักโคนผ้าฝ้ายมัดหมี่นะคะผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องสวยงามค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะลายไม่หลุดลายไม่ลอกนะใส่ได้เลยค่ะพี่ใส่ได้แบบสวยทนสวยนานด้วยนะใส่ได้แบบสวยทนสวยนานนะคะลายไม่ลอกค่ะมันไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายนะของเราจะเป็นงานผ้าไทยผ้าทอค่ะ ผ้าฝ้ายหมักโคลนผ้าฝ้ายหมักโคลนทอเครื่องค่ะคุณลูกค้าขาสวยมากนะคะแล้วเนื้อผ้านุ่มๆแบบนี้เลยเนื้อผ้านุ่มๆนะคะที่เป็นผ้าหมักโคลนตรงนี้เนื้อผ้าจะนุ่มมากๆนะคะแล้วที่สำคัญมากไปกว่านั้นสั่งซื้อวันนี้คุณลูกค้าจะได้รับนะคะสายรัดซิ่นแถมให้ฟรีอีก1เส้นด้วยแบบนี้เลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะเฉพาะคุณลูกค้าที่สั่งซื้อนะคะ ผ้าฝ้ายลายแพรวาตีนแดงโอเคนะผ้าฝ้ายลายแพรวาตีนแดงดีมากเลยคุณลูกค้าค่ะนุ่มแถมสายรัดซิ่นให้ด้วยนุ่มแถมนะคะสายรัดซิ่นนะคะน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะให้ฟรี1เส้นด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจเลือกซื้อเลือกรับเข้ามาได้เลยค่ะ ผ้าฝ้ายลายแพรวาตีนแดงผ้าฝ้ายลายแพรวาตีนแดงวันนี้ค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะพี่ๆจ๋าขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะผืนนี้ค่ะ ผืนนี้รหัส2569ผืนนี้รหัส2569ค่ะโอเคนี่เลยผืนนี้สวยไหมคะผืนนี้รหัส2569นะคะเป็นลายผ้าที่มีความชัดเจนและขอบอกก่อนว่าเป็นงานผ้าทอไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายนะเป็นงานผ้าไทยผ้าทอนะคะคุณพี่ขาไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายนะคะนำไปตัดเป็นกระโปรงก็สวยหรูเลิศอลังการมากๆนะคะหรือว่าคุณลูกค้าจะนำไปตัดเป็นผ้าถุงก็ได้ค่ะสั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเองวันนี้คุณพี่ขาเบอร์โทรศัพท์ 0890416008 ค่ะทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะ 0890416008 ค่ะคุณลูกค้าขาผืนนี้สวยนะคะรหัส2569ค่ะรหัส2569นะคะจำง่ายๆแบบนี้เลยนะคะผืนนี้สวยมากเลยใช่ไหมผ้าฝ้ายลายแพรวาตีนแดงรหัส2569ค่ะคุณลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 ค่ะกับงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะสวยค่ะสวยคลาสสิกมากๆสวยค่ะสวยคลาสสิกมากๆเลยค่ะดูสิสวยมากเลยเห็นไหมคะถ้าชอบสนใจเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะราคาผืนละ690บาทค่ะราคาผืนละ690บาทนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณพี่วีรวัฒน์นะคะที่มานะคะทักเข้ามาโทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยผืนนี้รหัส2569 690บาท690บาทเป็นงานผ้าไทยผ้าทอเป็นงานผ้าฝ้ายหมักโคลนคุณลูกค้าคะสวยคลาสสิกมากๆคุณลูกค้านะคะสามารถนะคะนำไปปรับแต่งนำไปปรับใส่ได้มากมายหลากหลายรูปแบบคุณลูกค้าจะนำไปใช้งานนำไปใส่ในรูปแบบไหนก็สามารถใส่ได้เลยนะคะและที่สำคัญมากไปกว่านั้นนุ่มมีหัวนุ่มมีนะคะสายรัดซิ่นแถมให้ฟรีด้วยวันนี้คุณลูกค้านะคะที่สั่งซื้อผ้ารุ่นนี้ค่ะที่คุณลูกค้านะคะสั่งซื้อผ้ารุ่นนี้ค่ะคุณลูกค้าขาแถมฟรีสายรัดซิ่น1เส้นค่ะ แถมฟรีสายรัดซิ่น1เส้นค่ะคุณลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยราคาผืนละ690บาทขนาดหน้าผ้านะคะ ขนาดหน้าผ้า100ความ กว้างเนาะของหน้าผ้า100แล้วก็ความยาวค่ะ180เซนติเมตรหรือว่า2หลานั่นเองคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะติดต่อสั่งซื้อสินค้านะคะทักเข้ามาโทรเข้ามาค่ะทักเข้ามาโทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 ค่ะอันนี้เราก็จัดระเบียบให้เรียบร้อยเนาะถ้าคุณลูกค้านะคะจะนำไปใส่นำไปใช้งานในรูปแบบนี้คุณลูกค้าต้องไปเก็บบริเวณหัวซิ่นกับตีนซิ่นก่อนนะคะ สวย 690 บาท 690 บาทค่ะ งานผ้าไทยผ้าทอรุ่นนี้ของเราจะเป็นงานผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายนะคะ คุณลูกค้านะแล้วก็ไม่ใช่ผ้าทอมือนะ ของเรานะคะจะเป็นงานผ้าไทยนะคะ ผ้าฝ้ายนะคะ ผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่อง เพราะว่าเดี๋ยวคุณลูกค้าบางท่านบอกว่าคิดว่าเป็นทอมือ เพราะว่ามันสวยมากใช่ไหม เหมือนผ้าทอมือเลยใช่ไหมคะเหมือนเลยใช่ไหมคุณลูกค้าคะเหมือนเลยเนาะดูสิมีความเป๊ะปังอลังการมากนะคะ ด้วยลายผ้าที่มีความคมชัดแล้วก็สวยงามค่ะ ถ้าเป็นนะคะ รุ่นที่เป็นตีนแดงแบบเนี้ยเวลานะคะใส่ยังไงก็สวย เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าด้วยพื้นสีนะคะที่มีความสวยงาม ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบาย ซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถนำไปสวมนำไปใส่นำไป mix and match ใส่ได้หลากหลายรูปแบบมากๆนะคะผืนนี้ 690 บาทค่ะ ใช่ค่ะ 690 บาทนะคะ งานผ้าไทยผ้าทอ ผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่อง ผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าสามารถนำไปปรับนำไปประยุกต์ใช้ได้มากมายหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ คุณลูกค้านะ สวยมากเลยค่ะ ลายแพรวาตีนแดงค่ะ ผืนนี้รหัส 2569 ผืนนี้รหัส 2569 ค่ะ สวยคลาสสิกแบบนี้เลย คุณลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยงานผ้าไทยผ้าทอ ผ้าฝ้ายหมักโคนสวยๆแบบนี้นะคะ สวมใส่สบายไม่ร้อนนะ สวมใส่สบายไม่ร้อนค่ะ ใส่ดีค่ะพี่ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายนะคะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะ สวยมากๆเลย <laughs> ขอบคุณค่ะพี่ขอบพระคุณมากๆเลยนะ ลูกค้าท่านใดสนใจเลือกซื้อเลือกรับเข้ามาได้เลยค่ะ เบอร์โทรศัพท์ 0890416008 ค่ะนะคะ สวยใช่ไหมดูสิ ขออนุญาตให้ดูเลยค่ะ งานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ผ้าฝ้ายมัดหมี่นะคะ ผ้าฝ้ายมัดหมี่นะคะ หมักโคนนะคะ ทอเครื่องสวยๆเลยค่ะ ผืนนี้รหัส 2569 จ้า ผืนนี้รหัส 2569 จ้า เป็นไงคะ สีสันสดใสมาก <laughs> สีสันสดใสมากๆเลยใช่ไหมคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ กดติดตามนะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะคะ รับสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรีค่ะ เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม หรือว่าคุณลูกค้านะคะ จะนำนะคะ คุณลูกค้าขาจะนำนะคะ ผ้าไทยสวยๆแบบนี้นำไปออกแบบดีไซน์เพิ่มเติมนะคุณพี่ดูสิดูตรงลายผ้าก่อนนะคะ อยากให้เห็นตรงลายผ้าตรงตีนแดงมีความสวยงามนะคะ แบบว่า เป็นงานทอที่มีความละเอียด แล้วเนื้อผ้านะคะมีความนุ่มนะคะ เพราะว่าเป็นเนื้อฝ้ายไม่ร้อนค่ะ ใส่สบายไม่ร้อนค่ะ ใส่สบายไม่ร้อนระบายอากาศดี เพราะว่าเป็นเนื้อฝ้ายนะ คุณลูกค้าจ๋าวันนี้นะคะ กับงานผ้าไทยลายแพรวาตีนแดงวันนี้ คุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ 0890416008 ค่ะ คุณลูกค้าคะแล้วขอก็บอกก่อนว่าลายเนี้ยลายที่นุ่มกำลังจะให้ดูเรียกว่าลายแพรวา01ลายแพรวา01ผืนนี้ คุณลูกค้าคะสวยมากๆเลยนะคะ สวยคลาสสิก นี่ค่ะ เดี๋ยวนุ่มให้ดูก่อน สวยคลาสสิกมากๆคุณพี่ขาดูผืนนี้ก่อนค่ะ เป็นไงคะ เป็นลายผ้าที่มีความสวยคลาสสิกมากๆ มีสีเขียว มีสีเหลือง ดูแล้วแบบว่ามีเสน่ห์มากๆอ่ะ ด้วยผ้านะคะทำให้แบบดูดีแล้วก็มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ ถ้าเรานะคะได้นำนะคะนำมาตัดเย็บเนาะคุณลูกค้าค่ะนำมาตัดเป็นผ้าถุงนำไปตัดเป็นกระโปรงแบบเนี้ย จะเป็นอะไรที่แบบว่าใส่ออกมาแล้วสวยมากๆด้วยนะคะ ดูก่อนนะคะ ดูลายผ้าก่อนนะคะ ด้วยสีเนาะมีเขียว มีเหลืองมีแดงนะคะ คือครบ perfect มาก เป็นเฉดสีที่ครบ perfect มากๆเลยนะคะด้วยที่พื้นสีตรงกลางเห็นไหมคะ จะเป็นแบบว่าเป็นสีเข้มๆเนาะจะเป็นสีดำแบบนี้ใช่ไหมแล้วหัวซิ่นตีนซิ่นเป็นสีแดงค่ะ แล้วหัวซิ่นตีนซิ่นเป็นสีแดงตรงนี้นะคะทำให้ผ้านะคะมีความสวยงามทำให้ผ้าดูแบบว่า มีความคลาสสิกนะคะ คุณพี่ใส่ดีค่ะ ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายนะ ดูสิสวยไหมคะ ลายผ้าเต็มนะลายผ้าเต็มสวยงาม ผ้าฝ้ายหมักโคลนทอเครื่องใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายไม่ร้อนนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ สวยมากเลยพี่ดูสิสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้เลยนะจ๊ะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้เลยนะจ๊ะสวยมากเลยใช่ไหมคะแถมสายรัดซิ่นฟรีให้ด้วยนะคะ มีสายรัดซิ่นแถมให้ด้วยนะคะผืนนี้รหัสแพรวา01ค่ะผืนนี้รหัสแพรวา01คุณลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ 0890416008 ค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะคะ นี่สวย